ใช่ไหมครับ ล่าสุดนี้ก็ไปตรวจเมื่อประมาณต้นเดือนเมษายนตรวจทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์เขาเรียกว่าอัลตราซาวด์ช่องท้องนะครับก็ สิ่งที่เคยเป็นฝีก็ไม่มีอาการแล้วนะครับตรวจเลือดก็ไม่ได้มีอาการแล้วเพราะฉะนั้น ก็ตอนนี้ถือว่าถ้าตามการแพทย์ก็คือว่าไม่มีปัญหาแล้วเรียบร้อยหลังจากที่เกือบตุยเมื่อปลายปีที่แล้ว
ตอนนี้ยังต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ระวังเรื่องอะไรบ้างเรื่องการพักผ่อนครับเพราะว่าผมเชื่อไม่กระทั่งปู่จ๋าเนาะได้ข่าวปู่จ๋าลองไหมที่เขาหนึ่งไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ทำงานอย่างเดียวแต่พักผ่อนน้อยนี่คือสำคัญร่างกายถ้ามันไม่สามารถ recover ตัวเองได้มันก็ ภูมิต่ำได้แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผ่านมาเรากินอะไรบ้างเพราะเราไม่รู้เลยว่าสารเคมีที่รับมาจากการกินมีอะไรบ้างนี่ก็ต้องระวัง เดี๋ยวอนาคตสักประมาณพฤษภาคมนี้ว่าจะไปไหนๆเราทำเรื่องสายมูเนาะเราจะไปทำเรื่องโหราแพทย์เกี่ยวกับเรื่องของการ แต่เขาเรียกว่าดูโง่เฮงหน้าหน้าอาการแบบนี้เป็นอะไรอย่างผมเนี่ยตอนนี้คันตามากเลย เคยเป็นไหมคนที่ใส่แว่นบอกคันตาเหมือนอยากจะควักลูกตามาเกาเลยอาจจะเป็นเพราะตับเราไม่ดีเป็นอวัยวะภายในก็จะไปทั้งเรียกว่าล้างสารพิษ
อืมแต่ตอนนี้พอไป check up ล่าสุดคุณหมอว่ายังไงบ้างกับ
คุณหมอบอกว่าคุณบ๊วยเราไม่ต้องเจอกันอีกสักพักแล้วนะคะเราก็บอกว่าไม่อยากเจอคุณหมอในโรงพยาบาลก็ถือว่า เป็นแนวโน้มที่ดีครับเป็นแนวโน้มที่ดี
อ่ะในช่วงตอนนั้นที่รักษาเสร็จแล้วพี่บ๊วยดูแลตัวเองยังไงบ้างให้กลับมาสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
กินเยอะขึ้นครับแต่ก็ ตลอดที่ผ่านมาผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าผมกินเจด้วยหรือเปล่าตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว แต่ก็ไม่ไม่รู้คือไม่รู้เลยไม่รู้จริงๆรู้ว่าอาการติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นการอธิบายว่ามันมีอะไรบางอย่างในกระแสเลือดที่มันมีเชื้อโรคและเผอิญว่ามันเป็นฝีก็อาจจะเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องระวังก็คือหนึ่งพักผ่อนให้เพียงพอสิ่งที่ต้องปรับจริงๆคือปรับเวลานอนตอนนี้นอนเร็วขึ้นตื่นเช้า
อืมจริงๆคุณหมอบอกไหมครับสาเหตุมันเป็นเพราะอะไร
คุณหมอ ผมเล่าเหมือนตลกนะคนบางคนก็ ว่าไปอำผมคือเขาบอกว่าเชื้อโรคอ่ะเข้ากับร่างกายเราได้หลายทางมากจากการกินจากเป็นแผลผมบอกผมไม่มีแผลไม่มีไม่ได้ไปกินอะไรอะไรเงี้ย ก็บอกเข้าได้ทางก็ทวารหนักผมบอกผมไปลงน้ำในบ่อที่มันเป็นแบบ คนก็บางทีไปอำอ๋อไปมีอะไรหรือเปล่าผมบอกไม่ใช่ผมไม่ไปลงน้ำไปในบ่อที่มันแบบ ไปถ่ายรายการมันบ่อที่มัน
ไม่สะอาด
บ่อที่มันขังไว้อะผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอะไรเงี้ย
อ่า
พี่บวยรู้สึกสงสัยว่าเราดูแลตัวเองดีมาตลอดทำไมอยู่ๆภูมิเราถึงตกถึงขั้นเกือบไม่รอด
อืม
โอ้ตอบยากมากเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้คน มันมีข่าวการจากไปจากคนที่ติดเชื้อในกระแสเลือดเยอะมากนะเราเราก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นผมเองสมมุติว่าถ้าเกิดคนดูถ้าเกิดจะได้ประโยชน์จากการที่สัมภาษณ์ผมก็คือว่า ดูผมเสร็จเรียบร้อยก็ไปสะท้อนตัวเองว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหนมีชีวิตแบบไหนถ้าพักผ่อนน้อยก็ต้องระวัง
แสดงว่าเราก็กลับมาถามตัวเองว่าดูแลตัวเองดีเกินไปก็อาจจะตุยได้
ก็คือเราอาจจะพักผ่อนน้อยอันนี้ผมชัดเจนผมเป็นคนนอนน้อยอยู่แล้วครับแต่ว่านอนให้มันมากขึ้นนั่นเองครับ
แล้วพี่พี่บ๊วยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมเราต้องมาเจอเหตุการณ์ที่มัน หวิดกับชีวิตเราขนาด
โอ้ ถ้าตอบแบบสายมูก็จะบอกว่าถึงเขาเคราะห์
อ่า
ถ้าตอบแบบว่า จิตวิญญาณหน่อยก็เจ้ากรรมนายเวร
อ่า
ตอบแบบอย่างนี้คือไม่รู้เลยจริงๆครับเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆผมไม่ได้แบบเป็นคนมีเซนส์เนาะแต่ก็พยายามไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อที่จะหนึ่งให้มีสติเวลาเรามีความทุกข์ให้ลอยเหนือจากความทุกข์ได้
ในวันนั้นสภาพจิตใจเรามันแย่ขนาดไหน
อุ้ย มันดาวนะมัน มัน สุขภาพเป็นพื้นฐานที่เรามักจะลืมเราอยากจะได้เงินก่อนเนาะแต่พอเวลามีเงินแล้วแต่ไม่สุขภาพไม่ดีนี่อยากจะได้สุขภาพก่อนเพราะฉะนั้นแล้ว ฐานร่างกายเป็นฐานที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเอง
คุณบ๊วยครับขออนุญาตถามหลายๆคนมองว่าเป็นเพราะโรคเวรโรคกรรมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณบ๊วยมองไงบ้าง
ครับ ก็แล้วแต่ครับใครจะวิเคราะห์ยังไงก็ได้เพราะว่าถ้าดูโอเคสมมุติถ้าเกิดวิเคราะห์ผมแล้วสบายใจผมก็ยินดีครับแต่ถ้าเกิด วิเคราะห์ผมแต่เผอิญว่าได้มาสังเกตอุ้ยเฮ้ยมึง อดีตนักกีฬาทีมชาตินะเคยแข็งแรงที่สุดในประเทศไทยแล้วกล้ามมึงจะป่วยยังเกือบตุยได้เลย ฉันก็ควรจะดูแลตัวเองบ้างถ้าอย่างเงี้ยโอเคเป็นประโยชน์แต่ถ้าเกิดวิจารณ์ผมแล้วแล้วสบายใจสนุกปะอ้าเป็นประโยชน์ก็ยินดีด้วย
อ่า แล้วในแง่ของพี่บ๊วยเองพี่บ๊วยได้มีการเช็คไหมกับเพราะว่าเราอยู่สายมู
<laughs> ดวงใช่ไหมดวงใช่ไหม
เออ เช็คนั่นแหละ
ก็เป็นช่วงเช็คเช็คเช็คเป็นช่วงดวงไม่ค่อยดีครับ
อ๋อ แล้วเขาว่ายังไงบ้างเอาเท่าที่เรา
ก็เป็นช่วงดวงไม่ดีเพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องปกติเลยคือดวงไม่ดีแล้วสภาพจิตใจเราเป็นยังไงเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์วอวชิรเมธีก็บอกว่าต่อให้เรามีความทุกข์ต่อไรพระอาจารย์วอท่านเองก็เคยเล่าให้ฟังว่าท่านอ่ะเคยดูดวงแม่นมากเลยแต่ตอนหลังท่านไม่ดูให้ใครเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขเราก็ในวันที่เราดีที่สุดรวยที่สุดก็ยังมีความทุกข์อยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราพัฒนาจิตใจตัวเองมันก็สามารถดีขึ้นไปเรื่อยๆได้ในขณะที่มีความทุกข์อยู่
พี่พี่บ๊วยมองไหมคะว่าแบบเราทำงานเกี่ยวกับสายมูความเชื่อ
ของเข้าตัวเนาะ
มันมันมองไปถึงขั้นนั้นไหมคะ
เออมันก็เป็นไปได้ก็ ส่วนตัวนะผมเชื่ออันนี้ส่วนคือสิ่งใดก็ตามครับถ้าเกิดผมเองผมไม่เคยทำรายการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านมาเรื่องของความเชื่อถ้าผมทำแล้วทุกคนเกิดมิจฉาทิฏฐิ ผมขออโหสิกรรมเลยครับอาจจะเป็นเรื่องนี้ที่มันวนกลับมาในถ้าเกิดเรื่องนี้นะก็ขออโหสิกรรมนะตรงนี้ถือว่าได้มีโอกาสประกาศทั่วประเทศว่าขออโหสิกรรมในความไม่รู้จริงๆ แต่ที่ผมทำอ่ะคือผมทำเต็มที่ผมไม่โกหกผมสื่อสารจากใจจริงๆความด้วยความสัตย์จริงแต่ณตอนนั้นรู้เท่านั้นแต่ณวันนี้รู้แล้วว่าไม่มีอะไรเกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริง ถ้าเกิดทุกคนจะกรุณาช่วย อโหสิกรรมให้ผมเถอะครับผมจะได้ปลดล็อกตรงนี้ถ้าอยากเห็นชีวิตตาลุงน้อยๆอยากจะมีอายุ สืบสานพุทธศาสนาไปก็ขออนุญาตอโหสิกรรมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ก็ขออโหสิกรรมเลยเพราะว่ามัน มันเป็นไม่ได้ที่โลกโซเชียลมีเดีย ไปพูดอะไรผิดไว้หรือค้างไว้มันค้างไว้ตลอดนึกออกไหมแล้วคนก็วิจารณ์ต่อไปเรื่อยๆมันทำบางทีถ้าเกิดทำให้เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดผิดคิดได้แล้วสร้างความไม่ดีกับชีวิตเขา ผมตรงนี้แหละครับใดๆก็ตามต่อเราต่อไปนี้ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณแม้กระทั่งผมพยายามเดินให้ถูกทางพระพุทธธรรมพระสงฆ์แต่ขอให้ใช้วิจารณญาณในการชมทุกครั้งนะครับที่ผ่านมาก็ขออโหสิกรรมจริงๆนะครับทุกๆคนเลยครับที่ชมอยู่สาธุครับอย่าโกรธกันเลยนะครับสาธุจริงๆช่วยอโหสิผมด้วยนะครับจะได้ปลดล็อกตรงนี้ครับ
อย่างอย่างที่พี่บ๊วยเคยบอกว่าดูดวงในช่วงนั้นเขามีวิธีให้ต้องไปแก้หรือว่าแก้
จริงๆมันเลยตรงนี้จริงๆดวงเหรอครับ เอาจริงๆแล้วถ้าวันนี้เรามีความทุกข์เนาะแค่เรานั่งดูใจตัวเองผมใช้คำว่าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแค่เราดูใจตัวเองว่าเราทุกข์เราค่อยๆถามตัวเองเราทุกข์เพราะอะไร เราหาสาเหตุไปเรื่อยหาสาเหตุไปเรื่อยค่อยๆถอดทีละอันมันจะเจอเองแล้วต่อให้เรามีความทุกข์ต่อให้เราเศร้าอยู่อะคือตอนที่ผมผ่าตัดเจาะเสร็จเรียบร้อยผมก็อธิษฐานว่าท่านเจ้ากรรมนายเวรก็ขอเอาให้ไปเลยเชื่อไหม หมอฉีดมอร์ฟีนเข็มเดียวและหลังจากนั้นผมปวดแทบตายเหมือนคนมาแทงอ่ะ เขาก็ให้ยาพาราเม็ดเดียว ผมก็นั่งมองนาฬิกาติ๊กติ๊กติ๊กตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงหกโมงเช้าอ่ะมันเหมือนใครมาแทงแล้วแทงอีกแทงแล้วแทงอีกก็คงอธิษฐานไว้ว่าขอชดใช้ให้หมดก็คงประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าทุกคนฟังให้ได้ประโยชน์คือถ้าจะพ้นทุกข์จริงๆทำตามพระพุทธเจ้าครับดีที่สุดแล้ว
อืมแล้วตอนนี้หลังจากนี้ไปพี่บ๊วยจะดำเนินชีวิตยังไงบ้าง
แล้วก็ โอเคตอนนี้นะครับก็ตื่นแต่เช้าตีห้าตีห้าครึ่งชวน เอฟ ซี นะครับ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิจนถึงหกโมงเช้าแล้วก็ฟังพระอาจารย์วอต่อใน Mindfulness Habit Class แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปใช้ชีวิตได้เพราะเราตื่นเช้าเวลาเราเหลือเยอะ
อืม
ส่วนมางานนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับในฐานะที่ดาวพระพฤหัสย้ายเนี่ยวันที่สามสิบเมษายนเพราะฉะนั้น ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งโอกาสเป็นดาวแห่งโชคลาภบางคนเขาดูเรื่องของคู่ก็ให้ดูดาวพระพฤหัสเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะมูทั้งทีถ้าเรามี ครูบาอาจารย์ที่เขามีวิชาที่เขามีตำราจริงๆอย่างงานเนี้ยผมเชื่อว่ารวบรวมครูบาอาจารย์ผมเชื่อว่ามีใครมีบุญสัมพันธ์ก็จะได้เจองานงานถือว่างานใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหลังจากดาวพฤหัสย้ายคือสามสิบเมษายนจบเดือนปุ๊บสี่ห้าก็จะมีพิธีเลยถือว่า จะอยู่อีกปีหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจให้ดีอธิษฐานให้ดีผมว่าก็ขอให้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีขอให้เจอชีวิตที่ดีขอให้เจอคู่ที่ดีขอให้เจอโอกาสที่ดีแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงตุยกับผมอย่างผมนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ ใช่ใช่